ทุกคนคะ ตอนนี้เรามากดน้ำกับพ่อค่ะ แล้วทีเนี้ยมาเจอแบบมันมีเยอะมาก มี rich chocolate มีโกโก้ คาราเมล ลาเต้ คาปูชิโน่นะคะ แล้วก็วานิลาคาเฟ่ มัทจะคาเฟ่ มัทจะช็อกโกแลตก็มีค่ะ คาราเมล โคโค โคโคอาโน โกโก้นะคะ ริชชี่ช็อกโก้ ไอซ์แล้วก็โคฮีแบบว่า coffee แบบเยอะมากนะคะ แล้วทีนี้ของซีได้แล้วค่ะ นี่ของซีสั่งอันนี้นะคะ rich chocolate ต่อไปเป็นของพ่อค่ะ นี่ พ่อก็จะสั่งอะไรนะ อันดับแรกหยอดเหรียญไปค่ะทุกคน เอาทำไมมันออกมาวะ <laughs> ให้โอเค แล้วพ่อเขาก็จะเอาคาปูชิโน่ค่ะ คาปูชิโน่เขาก็จะให้เลือกว่ามีท็อปปิ้งไหมหรือว่าไม่มี แล้วอันเนี้ยนะคะ เราสามารถดูวิธีการทำด้วยค่ะ คือเขาให้ดูวิธีการทำเลยอะข้างในเครื่องว่าตอนนี้กำลังทำยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบร้อนแบบเย็นก็คือให้เลือกได้เลยเนี่ยเขาบอกว่ากำลัง drip อยู่นะอะไรอย่างงี้ โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกวิธีการทำคาปูชิโน่นะคะ อ่ะใส่น้ำร้อน เอาแล้วกดแล้ว ใส่แก้วแล้วจ้า ใส่ฝา มาแล้ว มาแล้วคาปูชิโน่ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามากัน3คน ต่อไปพ่อจะใส่อะไร อันนี้แบบเย็นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้ามานะคะเขาเขียนซึเมไต้นะคะ คือแบบเย็น อัตตะไกคือแบบร้อนนะคะ อันนี้ก็แบบร้อนเหมือนกันนะคะ กาแฟก็จะมีของคิริมันจาโร่นะคะ อาโดมายะ ซีไม่ได้กินกาแฟไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ กาแฟคือมีหลายยี่ห้อมาก นี่อีกแก้วหนึ่งเขาก็กำลังและอีกอย่างนะคะ ก่อนประตูที่จะออกมาเขาก็จะมีถึงขั้นตอนไหนแล้ว ใกล้จะเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าถึงข้างบนเนี่ยคือเสร็จแล้วได้มาแล้วค่ะ ทาดา